โอเคนะครับผมอยู่ผมเลขคือคือวันนี้ผมก็จะมารีวิว ร่าง Ultimate ของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ร่าง Ultimate ของ อาโมเมดนะครับผมนึกชื่อตั้งนานแปลงร่างเป็น Ultimate Nanomech นะครับผม อ่าส่วนคลิปนี้อ่าโอ้โหมือถือ <laughs> เฮ้ยถือมือถือได้ไงเนี่ย นะครับก็กด M นะผมกดตัว M แล้วก็กด save นี่อันนี้คือระบบการ save ใหม่นะผมกดง่ายกดตัว M แล้วก็กด save ตรงนี้ได้เลยนะเพื่อนๆโอเคนะฮะเราก็จะไปแปลงร่างเป็น Ultimate Nanomech โคตรเท่ดูเพื่อนๆดู โหแต่มัน แต่มันมองยากอะนะฮะ แล้วก็ต้องดูพื้นพื้นหลังสีดำนะ นี่นะผมโมเดล <coughs> โมเดลก็จะเป็นฟ้าฟ้า สีฟ้าฟ้านะครับอย่างนี้นะฮะ นี่ตัวเล็กๆนี่โอเคนะครับผมเราไปดู skill skill นะครับผมอ่า skill Z ก็เป็นบินนะครับปกติ นะฮะโอ้ยลุกก่อนเพื่อนบินดีกว่าโอ้ยตายตายแล้วตายแล้วกด skill X นะเพื่อนๆปุ๊บนี่ เฮ้ย skill สวยมากเลยนะอ่าดูดู skill อ่าจะ restart อีกแล้ว ดู skill C นะครับปูมนี่โอ้โหมันสวยจริงไง skill X นี่ skill X cooldown ห้าวิเองนะเพื่อนๆดูนะครับปุ๊บปูมโอ้มันสวยมากเลยนะ skill C ปุ๊บตูมนี่นะครับผม เฮ้ยสวยจัดนาโนเมตร เราลองนี่ยิงไปตรงนี้ปูมนี่โอ้ยมัน มันยิงไกลอยู่นะเพื่อนๆเดี๋ยวดูดิมันยิงไกลได้ขนาดไหน กดตัวกดตัวนี่นะครับ กดตัว C อ๋อไม่ถึงละโอเคประมาณน่าจะไกลไม่มาก เออประมาณนี้นะผมไม่ไม่ถือว่าไกลมากแต่ว่าก็ก็ได้อยู่นะครับ โอเคนะการรีวิวก็มีประมาณเท่านี้แล้วผมก็จะเอานาโนเมตรนะครับผม Ultimate Nanomech ไปลงดันกันนะครับผมเพื่อนๆไปแล้วก็ไปดูตอนนาโนเมตรลงดันกันเลยนะครับตอน Ultimate Nanomech ลงดันกัน ไปเลยไปเลยจ้าโอเคนะครับเพื่อนๆผมก็จะเอา Ultimate เอ่อ เอาเอาเป็นอะไร <laughs> ค้างค้างแป๊บนึงค้างโหลดโหลดโหลดโอเคนะครับผมผมก็จะเอา Ultimate Nanomech นะผมไปลงดันกันนะฮะ ก็จะใช้เจ็คเลบินไปนะผมเพราะว่าถ้าแปลงร่าง Ultimate ตอนนี้เวลาน่าจะหมดเวลาถึงดันนะ ก็ใครที่หาดันแรกเริ่มนะผมที่เป็นดันแรกของ Omini Omini X ก่อนจะอัปเดตนะครับรีบพูดไปไหนนะให้สังเกตที่หอนาฬิกานะเพื่อนๆแล้วก็แปลงร่างเป็นตัวบินแล้วก็บินตามมาได้เลยนะฮะก็บินเลยหอนาฬิกาไปอ่าดันก็จะอยู่ตรงนี้นะผมดันอัศวินอมตะนะครับผมหรือ Eternal ดันก็กดเข้าไปเลยนะครับอ่าแล้วผมเขาก็จะมีปุ่ม Quick หรือว่าปุ่มให้กดออกจากดันได้นะครับ นี่นะครับผมแล้วเวลาเราตายนะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวผมรีวิวตอนตายให้ดู นะครับตอนถ้าเราตายจากดันนะครับเลเวลจะไม่ลดแล้วนะเพื่อนๆดูนะฮะ ปุ๊บอ่าผมตายจากดันใช่ไหมเราก็จะไปเกิดหน้าดัน อ้าวไม่ได้เกิดหน้าดันนะครับ <laughs> จำผิดจำผิดโอเคนะครับผมไปจะไปเกิดในเมืองนี่แหละครับเลเวลเราก็จะไม่หายแล้วเพื่อนๆโอ้โหระบบดีมากเลยนะเพื่อนๆโอเคบินไปใหม่อีกรอบหนึ่ง นานเลยทีนี้คลิปไม่เป็นไรนะผมก็เป็นการพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูว่าการตายในดันเขาก็ปรับไม่ให้เราเสียเลเวลแล้วนะผมเพื่อที่ เพื่อที่เราจะไม่ได้โดนเกรียนนะครับโอเคมาแล้วก็มาลงดันกันได้แล้ว ลงดันกันจริงๆได้แล้วนะฮะเพื่อนๆไปก็กดเข้าดันไปเลย นะครับผม วันนี้ฉันก็นอนแปลงร่างสบายใจบ้าหรือเปล่า ไม่ลุกก็โดนกระทืบ โดนเหยียบหน้าเลยนั่นน่ะ โอเคนะผมเราก็เลือกนาโนเมตรมาแปลงร่าง แปลงร่างเป็นนาโนเมตรก่อนสักหนึ่งทีนี่ เป็นไง โอ้โหตัวเล็ก ตัวเล็กสเปคน้อง อะไรครับนี่แปลงร่างเป็น Ultimate Nanomech โอ้ยหาไม่เจอเลยไม่รู้ศัตรูมองเห็นหรือเปล่านะครับมันก็เห็นอยู่แล้วดิ นี่นะผม ตัวเล็กดูสกด skill Z ปุ๊บอ้าวมันบินนี่ นี่เป็นไงเฮ้ยเดี๋ยวกดเดี๋ยวกด skill C นะครับ ปูม หุยแรง แรงนะแรงนะกด skill X ปุ๊บ เฮ้ยมันโดนหรือเปล่า กด skill C ดีกว่านะครับน่าจะแรงกว่าปุ๊บนี่อุ้ย skill C แรงจริงเพื่อนๆ skill X มันโดนหรือเปล่านะ โดนยิงไปปุ๊บเอ้า อะไรอ่ะไม่โดนเหรอนี่กด skill C ปุ้มหาย ถ้าเป็น skill C หายนะเพื่อนๆแต่ดูดู skill skill X ใหม่ดิ เฮ้ย skill X มันมันมันไม่มี damage เหรอ ไหนลอง skill X รอบหนึ่งดิลงหัวปุ๊บเอ้า มัน skill C ใส่เลยอืมหายนะผม skill C แรงนะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมจะมาดูนะผมว่า skill C เนี่ยแรงแรงกับบอสหรือเปล่า ตีเราได้ปะเฮ้ยไม่ได้เฮ้ยตีเราไม่ได้เพื่อนผมก็ skill C อัดไปเลยครับโอ้โหร้อยสามสิบแต่ skill X อะ เฮ้ย skill X มัน bug หรือเปล่ามันไม่มี damage นะเนี่ย ผมว่า skill X bug แน่เลยเพื่อนๆแต่ผมมัน skill สวยมากเลยนะเพื่อนๆดูนะครับ skill ปูมร้อยสามสิบ เฮ้ยจะจะทันไหมเนี่ยเพื่อน เฮ้ยขอให้ทันนะ ไม่ทันนี่นี่นะผมรีบตีรีบตีรีบตีเร็ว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  เร็ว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 นะออมิทิกจะหมดแล้ว ระเบิดไประเบิดหัวไประเบิดหัวระเบิดหัวตูมนี่นะผมโอ้โห เฮ้ย skill X มันไม่มี damage จริงๆนะเพื่อนๆเฮ้ยเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว เร็วเร็ว โอ้โหชิบหายละ หายละเวลาหมดก่อนแน่เลยผมมา bug ก่อนดีกว่านะครับผม นี่ให้เขามา bug ตรงนี้ก่อน skill C ไป skill C ตูมระเบิดหนึ่งที ยิงยิงไป โอ้โหเวลาหมดเวลาหมดเรียบร้อย เรียบร้อยเลย ดีนะครับผมที่เอามา bug ไว้ตรงตรงดาบได้นะครับผมยัง bug ได้อยู่นะฮะ เลือดของเอ่อ Forest King นี่ก็น่าจะประมาณ แปดร้อยห้าสิบ นะที่ผมเห็นเมื่อกี้นะ โอเคนะครับ ยาวเลยคลิปนี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็พิสูจน์ให้ดูนะฮะ ว่า skill C เนี่ยแรงนะครับผม หนึ่งร้อยสามสิบ damage หนึ่งร้อยสามสิบ เลยนะ เราก็เห็น damage กันจะๆเลยนะเพื่อนๆโอเคนะฮะไปถึงเวลาแปลงร่างจบมาจบภารกิจนี้กันดีกว่า เราก็จะใช้ Ultimate Nanomech เพื่อจบภารกิจนี้นะครับผม มันจะไอ <coughs> เออ นี่นะผม ฉันจะระเบิดตีนแก ไประเบิดอุ๊บ หายไปซะ นะครับผมก็จบดันแล้วนะครับผมนี่ เป็นไง จบดันก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะออกมานอกดัน นะครับ นี่ มันนะครับผม มันจะกดเข้าดันไม่ได้เนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะเพื่อนๆเพราะว่าเวลาเวลาออมิทิกมันถ้ามันเป็นสีแดงนะครับผมมันจะกดเข้าไม่ได้อันนี้คือบั๊กนะที่มันจะเป็นสีเขียวอยู่ ถ้าเพื่อนๆกดแบบกดตัว R แล้วแบบกดเอ้ยมันก็แปลงร่างได้นี่หว่า โอเคแต่มันต้องถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยดูนะครับเนี่ยมันกดไม่ได้ใช่ไหม มันก็ต้องรอจนแบบนาฬิกามันใช้ได้จริงนะครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นประมาณนี้นะผมคือแบตเตอรี่ห้ามต่ำกว่าห้าสิบอ่ะ เขาถึงจะให้ลงดันนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นประมาณเท่านี้นะครับผมไปไปเราชมคลิปต่อไปกันเลยนะจ๊ะจะเป็นคลิปสอนหาออมิทิกตอนเด็กนะจ๊ะว่ามันอยู่ตรงไหนกันอัปเดตมาแล้วมันอยู่ตรงไหนนะก็ไปดูกันเลยคลิปต่อไปจ้าประจำ